สวัสดีครับ ผมนาย Pannawat KEMGEAW นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับผู้นำกับการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างดร.สุวิทย์ เมษิทรีนะครับ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนแนวคิด เกษตรอัจฉริยะ และเกษตรกรอัจฉริยะนะครับ ผลักดันให้เกษตรกรนำเทคโนโลยีเช่น IoT AI Big Data มาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและลดต้นทุนครับ สนับสนุนโครงการเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนสีเขียว BCG Model เพื่อพัฒนาเกษตรยั่งยืนครับ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ มหาวิทยาลัย และเอกชน เพื่อสร้างนวัตกรรมเกษตรไทยนะครับ เป็นผู้ผลักดันนโยบาย ประเทศไทย 4.0 ที่มุ่งยกระดับภาคเกษตรสู่ระบบดิจิตอลและยั่งยืนครับ แอปพลิเคชันที่ผมนำเสนอนะครับ คือ Smart Farmer App นะครับ ลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีด้านการเกษตรไว้ในที่เดียวนะครับ ประโยชน์ของแอปพลิเคชันนี้นะครับ คือให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูล ด้านการเพาะปลูก การดูแลพืช และการตลาด มีข้อมูลราคาสินค้าเกษตรกรแบบเรียลไทม์นะครับ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสภาพอากาศ โรคพืช และนวัตกรรมใหม่ๆได้นะครับ ช่วยสร้างเครือข่ายเกษตรกรอัจฉริยะในแต่ละพื้นที่ได้ครับ อันนี้ยกตัวอย่าง Smart Farmer ของ DLA นะครับ ของประเทศไทยนะครับ ลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับ คือแอปพลิเคชันให้ความรู้และข้อมูลด้านการเกษตรอย่างครบวงจรครับ ประโยชน์นะครับ คือให้ข้อมูลเกี่ยวกับพืชแต่ละชนิด วิธีเพาะปลูก และการป้องกันโรคและแมลงครับ มีระบบแจ้งเตือนข่าวสารทางเกษตรนะครับ เช่นโรคระบาดและ สภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ ช่วยให้เกษตรกรเข้าถึงคำแนะนำของ วิชาการนักวิชาการได้สะดวกนะครับ อันนี้นะครับ โครงการ All Bio นะครับ คือ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอินทรีย์ และการใช้สารกระตุ้นชีวภาพ ที่เน้นลดและแทนที่ การใช้สารเคมีในเกษตรกรรมนะครับ โดยใช้วัตถุดิบธรรมชาติเช่นสมุนไพรไทยและพืชอินทรีย์ต่างๆ นะครับ All Bio คือ สารกระตุ้นทางชีวภาพนะครับ คือสกัดมาจากผักผลไม้และสมุนไพรไทย ที่ปลูกภายใต้มาตรฐานการเกษตรอินทรีย์แบบ 100% นะครับ มีการรับรองมาตรฐาน อินทรีย์สากล เช่นนะครับ USDA Organic นะครับ EU Organic แล้วก็ JAS นะครับของญี่ปุ่น ได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยของแม่โจ้นะครับ ในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตพืชอินทรีย์แบบครบวงจร ใช้สมุนไพร ไทยในการ เป็นวัตถุดิบหลักในการใช้นะครับ แล้วก็มีการทดลองใช้ในสวนเกษตรกรทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่กว่า100แห่งนะครับ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพและพัฒนาสูตรอยู่เสมอครับ จุดเด่นและผลประโยชน์ของมันนะครับ คือช่วยในการลดการใช้สารเคมีในการปลูกพืช ลดความเสี่ยงทั้ง ต่อสุขภาพเกษตรกรและผู้บริโภคนะครับ รวมทั้งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพิ่มประโยชน์ประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เพิ่มการดูดซึมธาตุอาหารเร่งการเจริญเติบโต เพิ่มภูมิคุ้มกันโรคและแมลงครับ แล้วก็ลดความเครียดจากสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ ออไบโอนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดี ในการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและการวิจัยนะครับ มาช่วยในการปรับปรุง การเกษตรให้ปลอดภัยและยั่งยืนมากขึ้นนะครับ สามารถเป็นส่วนหนึ่งของระบบเกษตรอัจฉริยะ โดยเชื่อมโยงกับข้อมูลวิเคราะห์ดิน ภูมิอากาศนะครับ แล้วก็โรคเพื่อเลือกใช้สูตรที่เหมาะสมแต่ละพื้นที่ได้เลยครับ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนระยะยาวนะครับ และเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตในการ ตลาดที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปลอดเคมีและอินทรีย์มากเลยครับ อันนี้คือเป็น ผลิตภัณฑ์หรือเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือนวัตกรรมที่ผมแนะนำนะครับ คือระบบรดน้ำอัจฉริยะนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดความชื้นในน้ำ อุณหภูมิและสภาพอากาศนะครับ ควบคุมผ่าน สมาร์ทโฟนหรือแอปพลิเคชันได้เลยครับ เช่นของ VGo นะครับของ SCG นะครับ ช่วยลดการใช้ และก็เพิ่มผลผลิตได้มากครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ผู้นำชุมชนสามารถนำมาสาธิตให้เกษตรกรทำตามได้ครับ คืออันนี้คือทำง่ายมากเลยนะครับ ที่บ้านผมก็ใช้อยู่ แล้วก็โดรนการเกษตรนะครับ ใช้พ่นปุ๋ยพ่นยาหรือ ตรวจสุขภาพพืชจากมุมสูงนะครับ ประหยัดแรงงานแล้วก็ลดการสัมผัส สารเคมีของการเกษตรนะครับ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ของไทยนะครับ คือโดรนเกษตร DJI นะครับ Agras นะครับ T50 หรือก็ T25 นะครับ หรือโดรนไทยฟาร์มนะครับ สามารถ ผู้นำสามารถใช้โดรนในการเก็บข้อมูลพื้นที่และวิเคราะห์แปลงได้ครับ อันนี้คือก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้ในการพ่นปุ๋ยหรือก็ตรวจสุขภาพของพืชนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ